ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรี จัดกิจกรรมปั่นจักรยานเทศกาลทุ่งทานตะวันบานจังหวัดสระบุรี และจังหวัดลพบุรี วันที่ 25 มกราคม 2568 เวลา 07.00 น. ณ ลานกิจกรรมหน้าพระพุทธรัตนมหาบพิตรชลสิทธิ์มงคลชัยหลวงพ่อใหญ่ ป่าสักชลสิทธิ์วังม่วง จังหวัดสระบุรี มีนางสาวพัชรศรีสมบัติทวีคูณท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรีเป็นประธาน เปิดกิจกรรมปั่นจักรยานเทศกาลทุ่งตะวันบาน จังหวัดสระบุรี จังหวัดลพบุรีซึ่งมีนาย กิติศักดิ์อยู่สบายนักวิเคราะห์นโยบาย และแผนชำนาญการ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสื่อมวลชนเข้าร่วมกิจกรรม การทำกิจกรรมเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดภาคกลางตอนบน ผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ภายใต้โครงการยกระดับในการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ และเชิงวัฒนธรรม เชิงนิเวศสุขภาพ และเชิงท่องเที่ยว แหล่งชุมชน เป็นการพัฒนารูปแบบเชื่อมโยงกันการท่องเที่ยวร่วมกัน จึงได้จัดกิจกรรมปั่นจักรยานเทศกาล ทุ่งตะวันบานจังหวัดสระบุรีและลพบุรีขึ้นในวันนี้ มีชมรมจักรยานเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 500 คนนางสาวพัชรศรีสมบัติทวีคูณ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรีได้เชิญชวน นักท่องเที่ยวและนักออกกำลังกายร่วมงานในวันพรุ่งนี้
ค่ะก็กลุ่มภาคกลางตอนบนนะคะ และจังหวัดสระบุรีค่ะ โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็ขอเชิญผู้รักสุขภาพทุกท่านนะคะ ได้ให้จังหวัดสระบุรี แล้วก็จังหวัดลพบุรีค่ะ เป็นทางเลือกการออกกำลังกายนะคะ โดยทางกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนของเราค่ะ ก็จะมีกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการปั่นจักรยานนะคะ ออกจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ แล้วก็องค์พระใหญ่อะนะคะ ก็จะไป ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยของอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กค่ะ แล้วก็กลับมาที่นี่ในสำหรับวันพรุ่งนี้ในวันที่ 26 นะคะ ก็จะมีกิจกรรมการวิ่งโดยจัดเป็น 3 ระยะค่ะ ระยะที่ 1 ก็คือ 5 กิโล ระยะที่ 2 ก็คือ 10 กิโล และก็รวมไปถึง 21 กิโลด้วยค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักสุขภาพของภายในจังหวัดลพบุรี สระบุรี ก็รวมไปถึงทุกๆท่านที่จังหวัดอื่น ๆด้วยนะคะ ทางสระบุรีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ